เซ็งโอ้ย
เอาล่ะเอาล่ะชินราชเอ้ย มื้อนี้พี่สิพาชินราชไปเข้าเฝ้าเสด็จปู่เสด็จย่าเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วที่สำคัญมื้อนี้เป็นวันเกิดของเสด็จปู่พร้อมเด้ ป่ะเดี๋ยวเราจะบ่ทันการไปกันเถอะ
ชินราชลูกเจ้าฟ้า เสด็จพ่อพาคิน จะยังมีมนทินไฟทวินแต่ทั้งหลาย เป็นลูกชายคนกาเสด็จแม่ไฟที่ตา สอนเท้าบ่ให้โง่ เสด็จปู่อายโก อายกายาเจ้าคือสั่งเท้าบ่ใส่ใจ ด้วยนิสัยก้าวลาวติดมาจากมันดา แฟนแฟนจ่าถ้าคอยชมอย่าเบื่อผมผู้ลำลอง บทจองห้องมาแก้มเข่านิทานเฮาสิหนักหน่วง เสด็จสู่พระลงหลวงอีกบ่นั้นบ่สา เด้อคุณป้า สิมวนเพลิน นี่นอ วันเจ้า กินดองอายนั่งมองอยู่ในวงเล่า มือนี้นอคนหักเฮาเจ้าสิเป็นของเขาคนดี บากหน้ามางานเพื่อยืนยันร่วมเป็นสักขี อวยพรวันเธอโชคดีทั้งที่ต้องฝืนแทบยืนบ่ไหว โทษเด้อคนงามถ้ายามผู้แขนอายมีน้ำตา หยดลงเปื้อนมือน้อง อย่าถือสาขอจงเห็นใจถึงจบทางฝันขอแค่ร่วมงานผู้แขนป้อนไข่บ่ได้เป็นเจ้าบ่าวนั่งไกล มาเพื่ออวยชัยอย่าได้เครื่อง กัน เจ้ากินดองอายคนมองกินเหล้าเสียงเอินเอาควันว้าวสาวน้อ สิขาดใจ ตายเขาหยดน้ำสั่ง ไอ้นั่งเอาเหล้ายอมใจเขาโจมผูกแขนป้อนไข่ไอ้เตรียมถอนใจจากลา วันเจ้าวิวา อายกลืนน้ำตาแกลมเหล่า จบลงละนอฮักเฮาจากนี้เจ้าเป็นของผู้ใหม่ ส่วนอายขอลาไปเช็ดน้ำตาไกลไกล ลบฟันให้คนของใจเสียงเอินส่งท้ายมาเด้อขวัญเอ่ย เจ้ากินดองอายคนมองกินเหล้าเสียงเอินเอาควันว้าวสาวน้องสิขาดใจ ตายเขาหยด น้ำสั่ง ไอ้นั่งเอาเหล้ายอมใจเขาโจมผูกแขนป้อนไข่ไอ้เตรียมถอนใจจากลา วันเจ้าวิวา ไอ้กลืนน้ำตาแกลมเหล่า จบลงละนอ ฮักเฮาจากนี้เจ้าเป็นของผู้ใหม่ ส่วนอายขอลาไปเช็ดน้ำตาไกลไกล ลบฟันให้คนของใจเสียงเอินส่งท้ายมาเด้อ ขวัญเอ่ย
เด็กเข้ามาเวลาคอยนิทานดีผมเจ้าเลง โอ้ยเสียงบทก่อนฮ้อนบอนบันประชันแต้มนักแสดง ปาดเมธีผู้แจง ได้แต้มแต่งอักขระบรรจงเขียนปลายปากกาจากภูมิปัญญาทัน ก้าวถึงองค์ผู้บ้านเจ้าพญาเมืองกงสินต่อ องค์บดินทร์ผู้เป็นพ่อชมอยู่พิษมิงเงาเทวีเจ้าออกปาการ เวลานั้นผ่านเยิน หลายสัวพระชันษา ไปชละมาถึงไก่แก่กายลงแล้ว บ่มีแนวสิหยุดยังสังขารคนบ่คงที ครบกำหนดพอดี60 ปีมาฮอดแล้ว ในวันนี้ อย่างแน่นอน นี่ดอง หลายสั้นสารลวงลำไก่กระแก่ตามการ มีบุตรตามีอุรสใหญ่สูงเจริญแล้ว แนวสองเฮากระตนกระจนเท่าลูกหลานเอื่นปูญา มื่อนี้ครบรอบมา60 ปีมาถึงแล้วลืมแย่แก้วว่าจังได
เสด็จพี่บ่ต้องคิดอีหยังหลายดอกเพคะ ดีแล้วที่เฮาได้ครอบครองกรุงศรีนครมาจนถึงทุกวันนี้มื้อนี้ลูกๆหลานๆก็มาเข้าเฝ้าเพื่อถวายพระพรให้เสด็จพี่นะเพคะ
พี่ภูมิใจที่สุดชมยุพิน
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพอ
พวกเจ้าจงมีความสุขกันทุกๆคนเถิดลูกๆหลานๆทุกคน นางบ่มินลูก อย่ามาไกลๆปูเบิ่งกันนะลูก
ไปหาเสด็จปู่ให้ลูกแล้ว
เข้ามาไกลๆปูลูก
ชมยุพิน เจ้าเบิ่งดูหลานชายของเรา ใหญ่เป็นนมขึ้นมา ช่างรอ นิสัยเรียบร้อยเหลือเกิน
รอคือเสด็จพอเลยพะยาค่ะ
ถึงใจเรา แม่นแล้วลูก รอคือเจ้าพาคิน
กิริยามารยาทก็ดีงดงามอีหลีเด้เสด็จพี่
เป็นแล้วชมยุพินถึงใจปูลูก
เสด็จแม่ เสด็จแม่เบิ่งดูไปค่ะ เสด็จปู่กับเสด็จย่าน่ะ เอาใจฮักแพ้ตั้งแต่เจ้าพี่นะพ่อมิน
ลูก
หยุดเดี๋ยวนี้ชินราช
ใจเย็นลูก
มื้อนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของ เสด็จปู่เจ้าสมควรสิเฮ็ดให้เสด็จปู่สบายใจบ่แม่นเฮ็ดกิริยาแบบนี้
จะมีนิสัยเก่าเล่าต่อหน้าปูนะชินราช พาคิน
พะยาค่ะ
มื่อนี้เป็นมือวันเกิดของพ่อ แล้วพระเจ้าจัดเตรียมนั่งร่ำถวายพระพรพ่อหรือยัง
เตรียมเรียบร้อยแล้วพะยาเสด็จพ่อ มหามงคลกมลปืม ข้าวดูดดื่มอุลาบไม้โอรสชัยพากินพำเมียแพงแก้ว ขอถวายพระพรเจ้าองค์เหนือหัวเสด็จพ่อ ขอให้สุขอยู่มันเกษมตุ่มไผ่ประชา อย่าได้เก็บมวยไข่ หรือให้เสือนส้มบานเทพประทานพรทิพย์สีประการประทานนอม ขอให้จอมเหนือหัวเจ้าเป็นพระพรหมให้ลูกเพิง ใส่เลื่องเลิงอย่าได้เก็บมวยไข่ฉันสาเจ้าให้อยู่ยืน เมืองกรุงศรีนิลาบลืน อย่ามีเหตุภัยพิบัติจอมกษัตริย์ผู้ครองเมืองพอพระองค์ผู้ทรงเก่า
นาตยานางขอเว้า ถวายพระพรเสด็จปู่ ลูกสะใภ้มาเนาอยู่ ใต้ห่มบุญโอบุญด้วย พ่อคุณ เจ้าปู่ยานาง หาทาวังลงเทพเท้า เทียมพระบาทไอยโก สาธุเด้อองค์พุทโธธรรมโม พัมสังโฆ เจ้า จงมาเนาปกป้อง สองพระองค์วันลา อาจหาลูกผิดพลาดพัง ย่อมือนมกล่าวขมา เจริญ เด้อ พรอันใดประเสริฐลำจงบังเกิดมาหา ไอยโกไอยกาปูญานางทั้งสองเบื้องเพคะเสด็จปู
ขอพระองค์จงทรงพระเจริญสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไส้กับลูกกับหลานไปโดนๆพะยะค่ะ
ภาคินนาตยา พ่อดีใจที่สุดภูมิใจที่สุดในวันนี้ อ้าว ไฟชิตา
เพคะเสด็จปู่
แล้วเจ้ากับ ชินราชล่ะ
เสด็จปู่หม่อมฉันก็ลืมไปเพคะ พรใดดีพรใดประเสริฐเสด็จพี่กับองค์หญิงนาตยาน่ะเพิ่นก็อวยพรเสด็จปู่ไปแล้วแต่ว่าหม่อมฉันกับลูกชินราชน่ะ มีของมาให้เสด็จปู่เพคะ ลูกชินราช
นั่นแล้วพะยะค่ะเสด็จปู่
จัดไป
ถอยไปดู
Music มา Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย
ของขวัญพะยะค่ะ
หลับไปไหมคะเสด็จ
เทียนรุดว่าเป็นอย่างนั้นพะยะค่ะเสด็จ
เหยียบเลยลูก จักบาทเนี่ยจักบาทเนี่ยเอา
ไฟชิตา
เพคะ
ชินราช ปูขอบใจผู้เจ้ามากสำหรับเค้กวันเกิดให้ปู แต่ปูอยากให้เจ้า อบรมสั่งสอนชินราช อย่าให้มีนิสัยก้าวเร้าแบบนี้อีกจำไว้
เพคะเสด็จปู่
ปะชมยุพินเราขอพัก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089-200-9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ได้ยินบ่ล่ะไฟชิตา
เพคะเสด็จพี่
เฮ็ดหยังบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังจังซี่แล้ว ฮู้บ่ว่าเสด็จพ่อเว้าแบบนี้แสดงว่าเสด็จพ่อบ่พอพระทัยแล้ว แล้วก็ จำไว้ชินราชห้ามเฮ็ดแบบนี้อีกมีหยังต้องถามพ่อก่อน โอ้ เสด็จพ่อบ่พอพระทัยอบรมสั่งสอนกันไหม
เสด็จพี่
ไปลูก
เดี๋ยวหม่อมฉันสิบอก เสด็จพี่ เสด็จพี่ ว้าย ผู้สมบัติศูนย์หลายแท้โอ๊ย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 
แม่
เห็นบ่ลูกเห็นบ่ เห็นบ่นี่เห็นพ่อของเจ้าบ่ทำออกหน้าออกตาเกินไปแล้ว หักตั้งแต่อีนาตยา เห็นบ่เจ้าเนี่ยเริ่มจะเป็นม้าหัวเน่าเขาทันทีแล้ว
แม่แล้วล่ะเสด็จแม่เสด็จพ่อเสด็จปู่เสด็จย่า หักแพงกับเจ้าพี่นะวามิน
นี่ ชินราชเรื่องนั้นลูกบ่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวแม่น่ะจะเป็นคนจัดการให้ลูกเองนะลูกนะ
แต่ว่า ชินราชมีเรื่องสงสัยอยากถามเสด็จแม่คือกันพะยะค่ะ
เรื่องใดล่ะลูกชินราช
ก็เสด็จตาเสด็จย่ายของชินราชน่ะเป็นผู้ใดกัน เสด็จแม่ไปอย่างคือว่าย่อมบอกชินราชจักเทื่อพะยะค่ะ
เรื่องตากับยายนะบ่ต้องเป็นห่วงเลยนะหลานรักสักมือหนึ่งเดี๋ยวหลานก็สิรู้เองแต่ว่ามือเนี่ยนะหน่าสิพาแม่ของเจ้าไปทำธุระจะข้าวหนึ่งบ่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ
ถามย่ำไหนก็ว่าแต่จังสี่ล่ะ
โอ้ยยิ้มแน่ลูกบ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปสนใจเรื่องของ องค์หญิงนาตยากับ ลูกของมันดอก หลานไปพักผ่อนให้สบายใจมื้อนี้น่ะเดี๋ยวสิพาแม่กลับมาหาแต่ว่าตอนนี้นะไปพักผ่อนกันเด้อลูกเด้อยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาจังสั้นก็ได้ครับ
คอยดูผลงานแม่กันแล้วกันลูกไป ความอิจฉาเกิดขึ้นแล้วแน่วแน่บ่แปรผัน คือจังฉันบ่แม่นเมียอยากยางเสียแต่คนตน มารู้ตนเจ้าของเด อกสิเพ แตกแล้ว เว้าขึ้นมามันสูญเอง ใจไปบัดแนงหอนอยากเอาค้อนนำกะบาล ต้องกลับขึ้นสู่บ้านไปหาแม่จอมใจ เฮ็ดจังใดสิลืมมันหูลิฉันลักเอานี้ บ่มีเลยความยานหาแผนการทั้งให้สัว ผัวกษัตริย์บ่มักต่อยบักปล่อยคอยกะส่วนเมีย นี่นา ไปลูกไป
ไฟแสงสีนักดนตรีชุดใหญ่จะไกลแค่ไหนมันบ่ใช่ปัญหาอุดหลุดอ่องลองซองแสงหัวจีฟ้าบ่แม่นสีม่วงบ่แม่นไฟแมงดาแมลงที่ตามมามีแต่แมลงลูกเคิงหัวโปกผมยาวละแมงสาวทอนบนกับแมงหัวโลนแต่กับเป็นตาเบิงเสร็จลายหากันฉันจะไปให้ถึงจังแม่นเล้าคักตีร่างกายคนเบิงแมงคนแสบลูกเคิงสร้างสีสันเบิดคืนมีแต่คนสวยสวยสำคัญสันใหญ่ๆเมื่อยจนน้ำตาไหลไปหอดไฟแล้วกระซืน แมงตายเบื่อเหลือขั้นรถแตกวนเบือนเต้นกันอยู่เบิดคืนบ่ได้เงินกะสร้าง บ่ผิดตาผู้ใด แม่งคนแสบสยาง ตีลังกาว่าแม่นยิ้มนะสติกหมาหยอกหากยิกยิกงับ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 ตีลังกาปีนปั๊บลีละเบิกบานบุญบ้านใดมีไฟอุดหลุดอยู่เฮินขึ้นเขาลงหวยกระเทยสวยบอกคันแม่งคนแสบบ่ยานบินหาแสงไฟจัดไปเลยจัดไป สุดใหญ่ไฟช็อตตืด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 ตีลังกาว่าแม่นยิ้มนะสติกหมาหยอกหากยิกยิกงับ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 ตีลังกาปีนปั๊บลีละเบิกบานบุญบ้านใดมีไฟอุดหลุดอยู่เฮินขึ้นเขาลงหวยกระเทยสวยบอกคันแม่งคนแสบบ่ยานบินหาแสงไฟจัดไปเลยจัดไป สุดใหญ่ไฟช็อตตืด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  ตีลังกาว่าแม่นยิ้มนะสติกหมาหยอกหากยิกยิกงับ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 ตีลังกาปีนปั๊บลีลาเบิกบานบุญบ้านใดมีไฟอุดหลุดอยู่เฮินขึ้นเขาลงหวยกระเทยสวยบอกคันแม่งคนแสบบ่ยานบินหาแสงไฟจัดไปเลยจัดไป สุดใหญ่ไฟช็อตตืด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 ตีลังกาว่าแม่นยิ้มนะสติกหมาหยอกหากยิกยิกงับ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 ตีลังกาปีนปั๊บลีละเบิกบานบุญบ้านใดมีไฟอุดหลุดอยู่เฮินขึ้นเขาลงหวยกระเทยสวยบอกคันแม่งคนแสบบ่ยานบินหาแสงไฟจัดไปเลยจัดไป สุดใหญ่ไฟช็อตตืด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 
หลายปีมา แต่รับสาย ลาชาใหญ่ องค์บดินทร์ ได้หากินนำทำนาย เบิ่งแต่ดวงพอปานนั้น ฐานะเฮาบ่ดีขึ้นลูกสาวโตเป็นไพ่เพิ่น มันลำบากเหลือเกินไปเป็นเมียผู้น้อยก็เลยด้อยกว่าเขา หลานไส้เฮาก็ใหญ่แล้ว ยังบ่เปิดเป็นทางการตากับหลานเย็นกัน ได้แต่มองบ่หันกา หลายปีมาปิดบังไว้ ย้อนลูกสาวคือนางไฟ มันขอไว้บ่ให้วาง อยากกอดหลานสายตา แต่ปัญหายังบ่แล้ว มันเป็นแป้ว อยู่บ่เศร้า โอ้ย นี่น้อม เท่าจอมใจเอ้ย ตอนนี้พระโอรสชินราชก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว คอยเข้าไปในเมืองในวังยามใด คอยเห็นหลานคอยบ่ได้กอดหลานจากเทียเถา เว้ามากคอยคิดฮอดหลานคอยอยากกอดหลานเมื่อแต่วันนี้
เฒ่าเอ้ย ส่วนว่าข่อยก็คิดอยู่คือกันนั่นละ แต่ว่าข้อสำคัญเนี่ยเฮาต้องปิดเป็นความลับเพื่อศักดิ์ศรีของหลานเฮา ลำพังตั้งแต่แม่มันเป็นเมียน้อยพญาก็พอแห้งแล้วข่อยย่านหลานเฮามีปมด้อยทำใจซะเฒ่าเอ้ย
เว้ามากกว่ากันน้อยอกน้อยใจเถา
เอ้า เว้ย เท่านี้
ลูกสาวเข้ามาแล้วโอ้ย
ไป
ลมเอียงหอบมาเนาะลูกเอ้ย
ไปจังใดมาจังใดลูก หืม ดูสีหน้ากุ้มใจแท้มีเรื่องใดไฟฮะมีเรื่องใดลูก
เมาสู้พอเสียฟังตัวเลย
แม่จ๋า ตอนนี้ที่ไฟกับน้องมาหาแม่น่ะมีเรื่องกลุ้มใจจริงๆค่ะแม่ค่ะอยากให้แม่กับพ่อน่ะซอยไฟ
อ่ะบอกมาเบิ่งไฟ
เบาเบิ้งลูก
ไฟนี่หลับบ่ได้เสด็จปู่มานานตาย ส่วนอีนาตยาสั่งบ่ตายให้มันแล้ว แม่กับพ่อลองคิดเบิ่งดู เดี๋ยวนี้เสด็จปู่กับเสด็จย่าน่ะหักลูกหักหลานกับบ่ทอกัน โอ้เอาตั้งแต่อีนาตยากับลูกของมัน ส่วนเสด็จพี่ผ้าคินก็คือกัน เดี๋ยวนี้นะ ไฟกับลูกกันเริ่มจะบ่มีตัวมีตนเริ่มจะบ่เห็นหัวเห็นหางเริ่มจะเป็นหมาหัวเดาเขาทุกมือทุกมือแล้วค่ะแม่ค่ะ
ปาดมันเป็นป่านนั่นติลูก เท่านี้
ในเมื่อลูกเฮานี่ บ่มีความสุขเฮาก็บ่มีความสุขเท่า
แม่น
คันมันเป็นจังสันต้องถึงบนกำจัด องค์บดินทร์จักรพรรดิต้องเท้าไต่ในข้าวนี้ เฮาต้อง เอาบักฟอยนี่มาล่อใส่งานอีกเทีหนึ่งเถ่าเอ้ย <laughs> ให้บักฟอยนี่ ไปเอาองค์หญิงมา แล้วกะไปหลอกไปข่มขืนแล้วก็ขาถิ่มไปเลย <laughs> ส่วนองค์เหนือหัวนั่นน่ะ ให้หมอผีเนี่ยบิดใส่ขาดไปบ่ต้องให้อยู่ยังเป็นชีวิตอยู่ เป็นจังไหนเท้า
มันก็แมนอยู่ละเท่านี้เอ้ยแต่ว่า บักขุนฝอยลูกเขยปล่อยเฮานั่นน่ะมันสิเฮ็ดนำเฮาบ่
มันต้องเฮ็ดเท่าเอ้ย เพื่อนี่เด้ลูกสาวเฮานี่เด้
เดี๋ยวคันยังสั่นก่อนสิเอิ้นมันมาถามเบิงฝอยเอ้ยฝอยเอ้ยฝอย
เอิ้นมาเท่าเอิ้นมา
มาเบิงมาเบิงเท่าแม่นไผมาเพีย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 แม่นไผมา
ไม่ยังแม่ เอา ไฟ เป็นจังใด เอาไฟคือได้มาผู้เดียวแล้วลูกเข้าไปใส่ละไฟ
นี่ คุณฟอย เฮาบอกหลายครั้งแล้วแม่นบอก อย่าไปเอ่ยสื่อพระโอรสเป็นเด็ดขาด แล้วก็อย่าให้พระโอรสรู้ ว่าเฮาทั้งสองน่ะเป็นอีหยังกันเข้าใจบ่
บ่เว้ากับบ่เว้า แต่ว่าพ่อกับแม่มีเรื่องหยังกันล่ะครับ
ฝอย เรื่องนี้น่ะ สิเว้าแห้งบ่ได้ เรื่องนี้มันถึงกับขนาดข้อขาดบาดตายเลยเด้เอาหูมาแม่สิเว้าสู่ฟัง
เรื่องนี้รับรองได้เลยแม่ แนวน้ำโกงบอกเคยยาน แม่นสิโทษประหารตัวผมนี่บอกเคยวัน ในสมองบักไฟกัน หันหาทั้งสัวลายสิหมายขาพอพญา ความอิจฉาเกิดขึ้น อยากเป็นใหญ่เป็นโตความโลโภโลภากิเลสหนามาคุมไว้
สำเร็จ
ไฟ
มาจังได๋พี่ฝอย
จงวางใจทอดเด้อลา ไฟชิตาเมียของพี่ สักมือหนึ่งคงได้ดี ไม่เหสีต้องแม่นเจ้า บักฝอยเว้า อย่างบ่อาย เดนอ นี่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่